สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Happy Mom สองสามหกห้า วันนี้นะคะกุ้งก็มาเดินที่งานเปิดท้ายที่หอกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะออกมาหาของกินนะคะ แล้วก็มาสะดุดร้านนี้เลยค่ะ ร้านขนมจีบต้มนะคะ มีคนแบบต่อคิวรอซื้อกันมากมายเลยค่ะ รอบแรกกุ้งก็เดินผ่านไปนะคะ เห็นคนมุงกันเยอะเลย กุ้งก็เดินผ่านไป คราวนี้กุ้งก็วนมารอบสอง คนก็ยังมุงกันอีก คราวนี้ก็อ่ะขอแวะถ่ายคลิปก่อนละกัน ว่ามันทำไมถึงมีคนมารอซื้อเยอะจังเลย แต่กุ้งก็ยังไม่ได้ชิมนะคะ เพราะว่ากุ้งเดินไปซื้อนู่นนี่นั่นจนจนอิ่มแล้วก็เลย เอ๊ะ น่าสนใจร้านนี้แปลกดีเมนูนี้แล้วก็ร้านนี้เพิ่งเพิ่งเคยเห็นด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้กุ้งกุ้งไม่เห็นนะคะว่ามีร้านขนมจีบต้ม ก็เลยเนี่ยแวะมาดูคนก็รอซื้อกันหลายคนเลยค่ะ รอแล้วก็ต่อคิวนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยถ้ากุ้งยังไม่อิ่มนะคะ จะลองแวะซื้อไปชิมค่ะ มีมีแต่มาถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็มีหลายราคาค่ะ มีห้าบาทสิบบาท เอ่อแล้วแต่เลือกค่ะ เป็นแบบเอ่อเลือกเนี่ยเลือกใส่ใส่จาน ใส่จานที่ทางร้านเตรียมไว้ แล้วก็ส่งให้ส่งให้แม่ค้านะคะเนี่ยค่ะ อย่างน้องคนนี้เขาก็เลือกเลือกที่ตัวเองชอบ แล้วก็ส่งให้แม่ค้า แล้วเขาแม่ค้าก็จะไปห่อแพ็คให้เรา ก็แปลกดีค่ะ เป็นเป็นเมนูเด็ดที่แปลกอีกอีกหนึ่งเจ้านะคะ คลิปนี้เนี่ยกุ้งจะไม่ถ่ายทุกร้านนะคะ กุ้งจะเน้นแต่ที่ร้านดูเด็ดๆ ดูน่าทานค่ะ แล้วก็ร้านไหนที่คนมุงกันเยอะๆค่ะ กุ้งก็จะแวะถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวตามกุ้งมาดูร้านอื่นๆดีค่ะ ร้านนี้ก็เป็นร้านที่กุ้งสะดุดตานะคะ เพราะว่ารอบแรกมาเนี่ยคนมุงก็เลยได้วนมาถ่ายคลิปรอบสอง ขนมจีบต้มห้าบาทค่ะ แต่สิบบาทก็มีนะคะ เดี๋ยวตามไปดูร้านอื่นต่อค่ะเพื่อนๆค่ะ คราวนี้ก็มาเจอของแปลกอีกร้านหนึ่งค่ะ เป็นลูกกลมๆ เออ กุ้งก็งงเลย กุ้งไม่เคยเห็นเนาะ เขาเขียนว่าองุ่นเคียวโฮ เป็นลูกกลมๆค่ะ พวกเด็กวัยรุ่นเขาก็ตักกันใหญ่เลย อ่ะ กุ้งก็สงสัย กุ้งก็ถามน้องคนนี้ว่าแล้วเวลากินกินยังไง อ่า ก็ถามน้องคนนี้ น้องคนนี้ก็บอกว่าก็ใช้ไอ้ไม้จิ้มฟันเนี่ยเจาะ เออ แปลกดี แปลกดี เอากลับมาถ่ายต่อ มันคือลูกอันหยังเนาะ เป็นเขาตักกันใหญ่เลยนะคะ ลูกละ ถ้าจำไม่ผิดลูกละห้าบาทนะ เออ มีหลายรส อันนี้รสองุ่นสีเขียวแอปเปิ้ลค่ะ แล้วก็มีรสลิ้นจี่ เออ ของ ของแปลกใหม่ ของกินแปลกใหม่ กุ้งไม่เคยกินนะคะ อันนี้ กุ้งก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน ยืนถ่ายคลิปแบบงงๆค่ะ อันนี้สตรอเบอรี่ค่ะเพื่อนๆ แต่ถามแม่ค้า แม่ค้าบอกว่าก็พอข้างในเนี่ยจะเป็นเหมือน เหมือนเจลลี่อะค่ะ เออ น่าอร่อยดี ส่วนใหญ่กลุ่มลูกค้าที่ซื้อของร้านนี้จะเป็นวัยรุ่นนะคะ มีอะไรใหม่ๆมาให้ ให้ชึ่งจึ้งดี <laughs> กุ้งก็ไม่เคยลองชิมนะคะ อันนี้อิ่มเดี๋ยวไว้คราวหน้าถ้าเจออีกจะ จะลองชิมค่ะ ก็ยืนแวะถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆ กุ้งเรียกไม่ถูกนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร น่าจะเป็นขนมแบบของหวานอะไรประมาณนี้ค่ะ ว่าข้างในเป็นเจลลี่ ก็ถ้าหน้าร้อนท่าทางจะขายดีนะคะ คงจะเย็นๆ อัน อันนี้คือหอยเชอรี่เนาะ อ๋อ น่ากินเลย ไม้ละสิบบาทแล้วก็ราดน้ำจิ้ม ขออนุญาตถ่ายคลิป ถัดจากหอยเชอรี่ ก็มาเจอหอยนางรมค่ะ มียำฟรีด้วยนะคะ ชุดละ แปดสิบ บาท ปกติคุณจะชอบทานมากหอยนางรมนะคะ แต่วันนี้แค่ถ่ายคลิปพอค่ะ ส่วนอันนี้ถังหู ถังหูรู ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าอ่านไม่ผิดนะ ถังหูรูไม้ละ ยี่สิบ บาท เป็นสตรอเบอรี่ แล้วก็น่าจะมีเป็นน้ำตาลเคลือบหรือเปล่าไม่มั่นใจนะคะ ไม่เคยกินอีกเช่นกัน อันนี้ก็แซลมอนดองนะคะ สีสันน่าทานน่าอร่อยเชียว อันนี้ก็กุ้ง กุ้งดอง แวะถ่ายคลิปไม่ได้ชิมค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกสายเนื้อค่ะ สายเนื้อ มีเอ็นแก้ว มี พวกสไตล์เครื่องในนะคะ เพื่อนๆ ใครที่ชอบรับประทานเนื้อก็มีขายอีกเช่นกันค่ะ อันนั้นเรียกว่าปากหนาม พุงดำปากหนาม ก็หยิบ ใส่จานแล้วก็ให้แม่ค้าชั่งแล้วเขาก็จะคิดราคานะคะ กุ้งก็แค่ถ่ายคลิปค่ะ ไม่ได้ซื้อปกติชอบทานนะคะ ชอบทานต้ม ต้มแห้ง มีหมดค่ะ พวกเครื่องในม้าม มี เอ็นแก้ว แล้วก็เป็นต้มแซ่บเครื่องในหมูก็มีค่ะ มีทุกอย่างเลยงานเปิดท้ายเนี่ยอย่ามาตอนหิวนะคะ นี่ก็เป็นของโปรดอีกอย่างหนึ่งของกุ้งก็คือรถด่วนค่ะ รถด่วนที่ราคาแสนแพงนะคะ อันน้อยๆเนี่ยนะในกล่องที่เขาหยิบไปเมื่อกี้เนี่ยก็คือ ห้าสิบบาทนะคะ กุ้งเนี่ยชอบกินมากเลย บางทีอ่ะ อยากกินหลายซื้อร้อยหนึ่งได้กระจึงหนึ่งอันนี้ด้วงมะพร้าว แต่ด้วงมะพร้าวกุ้งก็ยังไม่เคยกินนะคะ ส่วนใหญ่จะกินดักแด้ ดักแด้ที่ติดติดกับด้วงมะพร้าว กับไอ้หนอน ไอ้นี่แหละรถด่วนเนี่ยมักหลายนี่ดักแด้นี่กินประจำ ซื้อ ทีละยี่สิบบาทบางทีก็สี่สิบบาทเอาไปโรยส้มตำแต่ด้วงมะพร้าวมันตัวใหญ่ยังยังไม่เคยลองกินร้านนี้มาอีกแล้วทำไมคนมุงกัน คนมุงกันแจกฟรีหรือไงต้องแวะถ่ายคลิปค่ะเป็นย่างเนื้อค่ะเพื่อนๆหอมเลยค่ะนี่ถ้ากลิ่นออกเอ่อโทรศัพท์ได้นะเพื่อนๆจะได้กลิ่นหอมอย่างที่กุ้งได้กลิ่นเลยค่ะเนื้อย่างค่ะโอ้ยตอนบักใหญ่เลยแต่ว่าไม่ได้ขายเป็นเป็นเนื้อล้วนนะคะเป็นข้าวหน้าเนื้อข้าวหน้าเนื้อต่างๆคนยืนรอกันแบบเหมือนแจกฟรีเลยค่ะเพื่อนๆแต่จริงๆขายนะคะข้าวหน้าเนื้อน้ำตก น้ำตกเนื้ออะไรพวกนี้พวกสายเนื้อก็จะชอบปกติกุ้งก็ชอบทานเนื้อนะคะแต่วันนี้อิ่มแล้วถ่ายคลิปพอค่ะเนี่ยค่ะเขาก็จะซอยๆใส่กล่องดูน่ากินมากเลยค่ะ กล่องละหก หกสิบเก้า เจ็ดสิบเก้าเขาจะมีไซส์ให้เลือกนะคะอ่า ข้าวหน้าเนื้อย่างข้าวผัดมันเนื้อ สายเนื้อต้องไม่พลาดค่ะเออมารอบนี้มีร้านขายเมนูแปลกๆใหม่ๆหลายร้านเลยค่ะเดี๋ยวคราวหน้าถ้าเจอต้องต้องลองชิมพอดีมาเมื่อกี้นี่หิวก็คือชิมร้านประจำไปหลายร้านแล้วก็เลยอิ่มเลยค่ะคราวนี้ก็เดินสำรวจก็เออเจอร้านใหม่ๆที่ที่กุ้งยังไม่เคยลองชิมหลายร้านเลยค่ะก็ mark ไว้ก่อน mark ไว้ก่อนหมายหัวไว้ก่อนเดี๋ยวรอบหน้าถึงจะแวะชิมนะคะนี่ค่ะไซส์ M เจ็ดสิบเก้า บาทไซส์ L เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็แล้วแต่ว่าเป็นหน้าเนื้ออะไรนะคะอ๋อแล้วก็อันนี้ก็ปลาหมึกไข่ค่ะอันนี้ก็เป็นเมนูที่กุ้งชอบซื้อเหมือนกันและก็รอบนี้กุ้งก็ซื้อไม้หนึ่งไม้หนึ่งก็หกสิบบาทปลาหมึกไข่นะคะแล้วก็ราดน้ำจิ้มเลยรสชาติแซ่บซีด ก็จะชอบกินอะไรอย่างนี้แหละจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กแต่ไม่ได้กินข้าวอะไรเป็นเรื่องเป็นราวนะคะเดินซื้อไปเพลินๆตลาดเปิดท้ายเนี่ยแนะนำว่าอย่ามาตอนหิวเพราะถ้ามาตอนหิวคุณจะซื้อทุกอย่างที่ขวางหน้าค่ะเพราะมันมีแต่ของน่ากิน อันนี้ข้าวไข่ข้นค่ะเพื่อนๆเขาทำได้น่าทานมากเลยค่ะกุ้งเดิน เดินผ่านครั้งแรกกุ้งก็มองจนเหลียวหลังแล้วนะคะข้าวไข่ไข่ข้นตอนกุ้งเดินรอบแรกนี่เอ่อกล่องข้าวไข่ข้นนี่เต็มเลยนะคะเต็มไอ้ไอ้ร้านตรงบูธเขาเลยนี่พอกุ้งเดินกลับมารอบนี้มาถ่ายคลิปเหลืออยู่ สี่ห้ากล่องคือเขาทำได้น่าทานมากๆเลย โอ้คือตลาดเปิดท้ายเนี่ยมีแต่ของน่ากินรู้สึกกล่องนี้ถ้ากุ้งจำไม่ผิดห้าสิบบาทนะ แล้วก็มีอะไรมีปลาย่างมีไข่ข้นแล้วก็มีปลาย่างมีเนื้ออันนี้อันนี้ก็โรยด้วยหมูสามชั้นอย่างเงี้ยค่ะเขากำลังทำห่อ น่าน่าจะมีออเดอร์มั้งเนี่ยดูดิน่าทานมากเลยเพื่อนๆเห็นแล้วก็ <laughs> น้ำลายไหลเลยค่ะ ปลาตัวเอง ตัวใหญ่ปิ้งนี่เท่าไหร่คะ
ตัวละร้อยครับ
อ๋อ
อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
น่าทาน
ผมเอาตัวหนึ่งครับ อันนี้นะครับเท่าไหร่
เท่ากันครับ
ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ไม่เหมือนครับ
เอาเอาฝั่งนี้ เอาเอาเอาตัวนี้